ยินดีด้วยณเดชน์สำเร็จการศึกษาป.โทแล้ว ถึงจะไม่จบตามเป้า 2 ปี แต่พระเอกสุดหล่อณเดชน์ คูกิมิยะก็ฝ่าฟันเรียนปริญญาโทวิทยาลัยนิเทศศาสตร์ มหาวิทยาลัยรังสิตจนจบ เรียกว่าทำงานไปด้วยเรียนไปด้วย แต่ในที่สุดก็ประสบความสำเร็จทั้งการงานและเรื่องการเรียน ล่าสุดวันนี้ 12 ธันวาคม เป็นวันซ้อมรับปริญญาของมหาวิทยาลัยรังสิต ซึ่งหนึ่งในนั้นณเดชน์เข้าซ้อมรับปริญญา โดยทางเพจรังสิตยูนิเวอร์ซิตี้ได้โพสต์ภาพของหนุ่มณเดชน์ในชุดครุย สวมแมสเรียบร้อย พร้อมระบุว่า อ้ายพร้อมแล้ว #ซ้อมรับปริญญา 2563 ทางเราขอแสดงความยินดีกับหนุ่มณเดชน์ด้วยนะคะ